ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง กรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ดารานักแสดงชื่อดังที่ได้พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะล่องเรือกับเพื่อนๆ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพบศพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจและอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมกำลังวิพากษ์วิจารณ์นั่นคือสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมนิดา หลังจากที่กระติกนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการและแซนนางสาววิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาให้ปากคำเพิ่มเติมและแถลงต่อสื่อมวลชนถึงเรื่องราวในวันเกิดเหตุ โดยเฉพาะประเด็นที่แซนวิสาพัฒน์ได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเธอเป็นคนเห็นแตงโมตกน้ำโดยยืนยันว่าแตงโมปัสสาวะท้ายเรือแล้วพลัดตกลงไปต่อมานายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอ นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติก วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซม นายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบมาออกรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยพิธีกรดังหนุ่มกรรชัย โดยได้เปิดใจและสอบถามถึงประเด็นข้อสงสัยถึงเหตุการณ์บนเรือก่อนดาราสาวแตงโมนิดาจะตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาแต่วันนี้ทางด้านของนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตไม่ได้มาออกรายการด้วยเนื่องจากเพิ่งเข้าโรงพยาบาล ซึ่งจ๊อบหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือเปิดใจครั้งแรกว่าตนเป็นน้องพี่ปอที่มาช่วยทำงานและสนิทกันเป็นมือชงเหล้าและรินไวน์ให้ จังหวะเกิดเหตุเห็นแตงโมเดินผ่านไปหลังเรือก่อนบอกพี่แตงโมตกน้ำและให้หยุดพร้อมพยายามจำภาพเพื่อกลับมาช่วยและตอนนั้นมืดมากเมื่อถามถึงประเด็นเสื้อขาดจ๊อบชี้แจงพร้อมนำเสื้อตัวดังกล่าวมายืนยันว่าตนได้นำเสื้อมาด้วยยืนยันไม่มีรอยขาดและยังไม่ได้ซักเสื้อตัวนี้ด้วยส่วนที่ภาพในโลกออนไลน์เหมือนกำลังลากอะไรในน้ำและกล่าวหาว่าเป็นร่างของแตงโมนั้นยืนยันว่าจังหวะนั้นตนขึ้นไปบนฝั่งเพื่อให้ข้อมูลและส่องไฟฉายให้ส่องหาแต่อาจเข้าใจไม่ตรงกันกับเจ้าหน้าที่ส่วนภาพที่กำลังก้มลงไปคือนำทุ่นหรือกันชนเรือไปวางไว้บนเรือตนเป็นรุ่นน้องจึงต้องทำงานพวกนี้ล่าสุดหลังจากจบรายการโหนกระแสทางทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้ที่สรยุทธ์เป็นผู้ดำเนินรายการนั้นได้สัมภาษณ์จ๊อบหนึ่งในบุคคลที่อยู่บนเรือกับแตงโมและมีประเด็นเรื่องเสื้อขาดทางรายการได้ให้จ๊อบลองเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อในวันเกิดเหตุให้ดูหน่อยปรากฏว่าที่ตัวจ๊อบมีรอยช้ำบริเวณใกล้รักแร้ด้านขวาและรอยขีดข่วนตรงคอแต่จ๊อบอ้างว่าล้มบนเรือขณะตามหาแตงโมขณะที่ไฮโซปอที่เป็นเจ้าของเรือได้กดดันให้ทีมงานลบรูปทิ้งเพราะบอกว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นใหม่